คลาสนี้นะคะได้ยืดทุกส่วนทั่วร่างกายเลยนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ จากการนั่งทำงานมาทั้งวันค่ะ จัดปรับท่าได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ตามความสามารถของร่างกาย แล้วก็อย่าลืมนะคะ โฟกัสที่ลมหายใจเข้าออกลึกยาวตลอดระยะเวลาของการฝึกค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งในท่าไขว้ขาสบายๆนะคะ นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งเลยนะคะ ใช้มือช่วยยกกล้ามเนื้อสะโพกออกนะคะ แล้วให้กระดูกรองนั่งของเราชิดพื้นมากที่สุดค่ะ ยืดหลังล่างขึ้นนะคะ ยืดอกขึ้นผ่อนคลายหัวไหล่ มือวางบนหน้าขานะคะ สบายๆ ปิดเปลือกตาลงนะคะ ช้าๆเบาๆ นำความรับรู้นะคะ กลับเข้าสู่ภายใน สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกายนะคะ สำรวจดูว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะคะ มีร่างกายส่วนไหนของเราที่ยังตึงเกร็งอยู่นะคะ ค่อยๆผ่อนคลายออกไปทีละส่วนจนทั่วค่ะ สังเกตดูลมหายใจของเรานะคะ แล้วค่อยๆเริ่มนะ เราจะเริ่มดึงลมหายใจให้ลึกและยาวขึ้นนะ หายใจเข้าไปช้าๆ ยืดหลังขึ้นนะคะ ยืดอกขึ้นค่ะ เหมือนกับว่าเราจะยืดกระหม่อมศีรษะขึ้นไปหาเพดาน ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะ ถ่ายน้ำหนักไปที่กระดูกรองนั่งของเรา หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ สองถึงสาม รอบลมหายใจ ตอนนี้นะคะ ร่างกายของเราเริ่มผ่อนคลาย จิตใจเริ่มสงบลงพร้อมที่จะฝึกอาสนะแล้ว ให้เราค่อยๆนะคะ ลืมเปลือกตาขึ้นนะ ช้าๆเบาๆ กระพริบตาทีๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ หายใจเข้านะคะ วางมือที่ด้านหลังสะโพก ยืดอก หายใจออกค่ะ ดึงเข่าเข้ามาหาอก หายใจเข้านะคะ เหยียดขาขึ้นไป หายใจออกค่ะ งอเข่าซ้ายเข้ามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียด หายใจออกค่ะงอเข่าขวาเข้ามาหาหน้าผากหรือเท่าที่ได้ หายใจเข้าเหยียดขาออกไป หายใจออกเอาขาไขว้กันไว้ค่ะขาขวาอยู่ด้านบนเนอะงอเข่าลงมานะคะเราจะวางเข่าลงไป นะใครทำได้นะคะเข่าขวาซ้อนอยู่ข้างบนเลยนะใครไม่ได้นะคะก็เอาเท่าที่ได้เหลื่อมไว้แบบนี้ได้แต่ถ้าใครทำได้เอาเข่าซ้อนกันไว้เลยนะคะเอามือช่วยดันนะคะให้เขาอยู่ตรงกลาง เราเริ่มนะคะขยับกระดูกสันหลังนะนึกถึงการหมุนเอวนะคะทิศทางละสามรอบนะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา ย้อนกลับทิศทาง กลับมาตรงกลางนะคะหายใจเข้าค่ะวาดสองแขนขึ้นเหนือศีรษะเลย หายใจออกค่ะเอียงตัวมาทางขวาวางมือลงที่พื้นด้านขวานะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาชูมือขึ้น หายใจออกค่ะลดมือซ้ายลงค่ะเอียงมาทางซ้าย ความอกขวาไหล่ขวาลงนะคะวาดมือขวานะคะมาทางขวาวาดเป็นครึ่งวงกลมมาทางขวาแล้ววางไว้ที่พื้นด้านขวามือซ้ายวาดตามมา เสร็จแล้วเราเปิดอกซ้ายนะคะ ไหล่ซ้ายเปิดขึ้นไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะวนกลับ วาดวนจากขวามาซ้าย มือขวาวาดตามมา เปิดอกขวาไหล่ขวาขึ้นนะคะหายใจเข้า ขออีกหนึ่งรอบวนมาทางขวา เปิดอกซ้าย ความอกลงวนมาทางซ้าย เปิดอกขวาเปิดอกเยอะๆกางแขนออกไปนะคะยกตัวกลับขึ้นมา หายใจเข้านะคะ แอนอกเปิดไหล่กางศอกออกไป หายใจออกค่ะ ดึงศอกเข้ามาหากันตรงกลาง หายใจเข้าค่ะยกศอกขึ้นสูงๆหายใจออกบิดลำตัวไปทางขวาเอาศอกซ้ายขัดเข่าขวา ใครขัดไม่ได้นะคะให้เปิดแขนออกแบบนี้เลย มองไปที่มือขวาใครทำได้นะเอาศอกขัดแบบนี้ หายใจเข้าค่ะเอามือผลักเอามือขวาดันมือซ้ายแล้วหายใจออกค่ะส่งแรงบิดไปนะคะตามองข้ามศอกขวาไปทางด้านหลังเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าอ่ะกลับมาตรงกลางแอนอกเปิดไหล่ หายใจออกลดมือลงนะคะดึงเข่าเข้ามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียดขา หายใจออกงอเข่าขวาเข้ามาหาอก หายใจเข้าเหยียด หายใจงอเข่าซ้ายเข้ามาหาหน้าผากหรืออกนะคะ เอาเท่าที่ได้ หายใจเข้า หายใจออกไขว้ขาคราวนี้สลับขาซ้ายอยู่ด้านบนนะคะ พับขาเข้ามาแล้ววาง วางเข่าลงไป เข่าซ้ายซ้อนอยู่บนเข่าขวานะคะ เอาเท่าที่ได้นะ ใครไม่ได้ก็เอาแค่นี้ได้นะ หายใจเข้าค่ะ วาดสองแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงเอียงมาทางซ้าย หายใจเข้าค่ะ วาดสองแขนขึ้น หายใจออก เอียงมาทางขวา ไปเท่าที่ได้นะคะ ใครเอื้อมมือไปได้ไกลก็ไปเลยนะ คว่ำไหล่ซ้ายลงค่ะ วาดนะ วนมาทางซ้าย เปิดอกขวา หายใจเข้า หายใจออก วนมาทางขวา เปิดอกซ้าย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กางแขนซ้ายออก ดึงตัวกลับขึ้นมา แอนอกเปิดไหล่หายใจเข้า หายใจออกดึงศอกมาหากันตรงกลาง แขนติดกันไว้ หายใจเข้าค่ะ ชูศอกขึ้นสูงสูง หายใจออกบิดไปทางซ้าย ศอกขวาขัดเข่าซ้าย นะ ใครขัดไม่ได้นะคะ ก็ให้ใช้วิธีเปิดแขนแบบนี้ ใครขัดได้ขัดเลย มือซ้ายดันมือขวา แล้วส่งแรงบิดไปทางซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะ แอนอกเปิดไหล่ หายใจออกลดมือลง ด้านหลังสะโพกดึงเข่ามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียด หายใจออกงอเข่าขวา หายใจเข้าเหยียด หายใจออกงอเข่าซ้ายเข้ามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียด หายใจออกนะคะ งอเข่าซ้าย แล้ววางขาลง เปิดลำตัวไปทางซ้าย มือขวาวางไว้ที่ขาขวา หายใจเข้าชูแขนซ้ายขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอียงตัวมาทางขวานะคะ มือขวาสไลด์ไปตามขา ยืดลำตัวข้างซ้าย ใครทำได้นะคะ มือจับเท้าได้จับ <laughs> มือจับได้จับ แต่ถ้าจับแล้วนะคะ ถ้าจับแล้วอกซ้ายไหล่ซ้ายคว่ำลงแบบนี้นะ ให้ปล่อยมือแล้วเปิดลำตัวข้างซ้ายนะคะ ขึ้นไปหาเพดานนะ เรารู้ถึงความรู้สึกยืดที่เอวซ้ายลำตัวข้างซ้ายทั้งหมดเลย ถ้าเราคว่ำลงแบบนี้นะ มันจะไม่ยืดนะ เดี๋ยวเราเปิดขึ้น หายใจเข้าครั้งต่อไปยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะ ลดมือลงนะคะ มือไพล่หลังไว้ค่ะ ขยับเท้าขวาเข้ามาใกล้นิดนึงเนาะ ให้ขาขวาติดกับฝ่าเท้าซ้ายนะคะ มือขวาไพล่หลังไว้หายใจเข้าชูมือซ้ายขึ้น หายใจออกค่ะพับตัวไปด้านหน้า พับจากข้อต่อสะโพกยืดหลังให้มากที่สุดมือถึงตรงไหนจับตรงนั้นหายใจเข้าหายใจออกค่ะเอาหน้าท้องลงมาหาหน้าขาใครตึงให้ใช้วิธีงอเข่านะไม่ใช้วิธีโค้งหลังเนาะ งอเข่าใครได้นะคะแล้วค่อยโน้มนะคะหน้าผากลงมาหาหน้าแข้ง นะไม่จำเป็นว่าจะต้องถึงนะคะบางคนพยายามที่จะก้มก้มลงมาแล้วหลังคอตรงนี้นะคะ ทำให้มันมีแรงกดที่หลังคอกระดูกคอไม่สบายไม่เอาเนาะยืดคอยาวๆแล้วลงมาได้แค่ไหนแค่นั้น หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาชูมือซ้ายขึ้น หายใจออกค่ะลดมือซ้ายลงวางที่พื้นด้านหลังสะโพกซ้ายนะกดเท้าขวายกสะโพกวาดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะหายใจเข้า เปิดออกขวาไหล่ขวาขึ้นเยอะๆหายใจออกกดเท้าแน่นๆแล้วดันสะโพกไปด้านหน้าอีกนะรับรู้ถึงความรู้สึกยืดที่ลำตัวด้านหน้านะคะโดยเฉพาะข้างขวา หายใจเข้าครั้งต่อไป ค่อยๆลดสะโพกนั่งลง หายใจออกผ่อนคลาย วางมือที่พื้นด้านหลังสะโพกหายใจเข้า หายใจออกดึงเข่ามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียดขา หายใจออกค่ะงอเข่าขวามาหาหน้าผากหายใจเข้าเหยียด หายใจออก ซ้ายหายใจเข้าเหยียด หายใจออกขวา วางขาลง มือซ้ายวางที่ขาซ้ายเปิดลำตัวไปทางขวาชูแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียงไปทางซ้าย ไปให้มากที่สุดเท่าที่ไปได้นะคะใครลงมาได้เยอะนะคะสามารถเอามือจับเท้าได้จับแต่ถ้าจับแล้วเนาะ หัวไหล่ขวาต้องไม่คว่ำลงแบบนี้นะคะต้องเปิดลำตัวข้างขวาขึ้นมาได้นะถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องจับชูไว้แบบนี้ รับรู้ความรู้สึกยืดนะคะที่ลำตัวข้างขวา หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะลดมือลงผ่อนคลายบิดลำตัวไปทางซ้ายนะคะ มือซ้ายไพล่หลังไว้หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกเราจะพับตัวลงไปนะคะไปหาขาที่เหยียดไปด้านหน้าคือขาซ้ายเนาะ เอื้อมมือไปถึงตรงไหนจับตรงนั้น เอาหน้าท้องมาหาหน้าขา ใครตึงแล้วนะตึงมากๆให้ใช้วิธีงอเข่า ดีกว่าใช้วิธีโค้งหลังแล้วพยายามจะก้มศีรษะลงมาไม่เอาเนาะให้ยืดหลังล่างให้มากที่สุด นะแล้วหน้าท้องลงมาหาหน้าขาแล้วใครได้ก็ค่อยๆก้มลงมา หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะยกตัวขึ้นมาชูมือขวาขึ้น หายใจออกค่ะวางมือที่พื้นข้างหลังสะโพก กดเท้าซ้ายนะคะเกร็งหน้าท้องค่ะวาดแขนซ้ายไป วาดขึ้นไปเหนือศีรษะ กดเท้าให้แน่นแล้วดันสะโพกไปด้านหน้าเปิดอกซ้ายไหล่ซ้ายขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กดเท้าแล้วดันสะโพกไปด้านหน้าอีก รับรู้ความรู้สึกยืดที่ลำตัวด้านหน้านะคะโดยเฉพาะทางด้านซ้าย ค่อยๆลดสะโพกนั่งลงมา หายใจเข้าค่ะมือวางพื้นด้านหลัง หายใจออกดึงเข่ามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียดขาขึ้น หายใจออกงอเข่าขวามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียด หายใจออกงอเข่าซ้ายเข้ามา หายใจเข้าเหยียด หายใจออกค่ะค่อยๆลดขาลง ช้าๆเบาๆยกตัวกลับขึ้นมานั่งนะคะ พับตัวไปด้านหน้านะคะ แล้วอ่ะเดินสะโพกไปด้านหลัง เดินสะโพกไปด้านหลังให้กระดูกรองนั่งของเรานะ อยู่ชิดพื้นมากที่สุดยกหลังขึ้นมาใหม่ ขานะคะ ห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงสะโพกกระดกข้อเท้านิ้วเท้าชี้ขึ้นด้านบน หายใจเข้าค่ะยกสองแขนขึ้น หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าพับจากข้อพับสะโพกหลังยืดยาวไว้ พอลงมาถึงจุดที่ตึงแล้วเข่าเขาจะงอขึ้นมาเองให้เขางอตามธรรมชาตินะคะไม่ฝืนยืดขาแล้วหลังงอแบบนี้ไม่เอาให้คว่ำเชิงกรานมาด้านหน้าเอาหน้าท้องมาหาหน้าขา นะแล้วพอตึงเขาจะงอขึ้นนิดนึงไม่เป็นไรเอื้อมมือไปถึงตรงไหนจับตรงนั้นนะใครถึงข้อเท้าจับข้อเท้าถึงหน้าแข้งจับหน้าแข้งใครทำได้จับปลายเท้า พับเอาหน้าท้องลงมาหาหน้าขา ค่อยๆลงมาให้ลึกมากที่สุด เท่าที่ร่างกายอนุญาตนะคะผ่อนคลายหัวไหล่นะหัวไหล่สองข้างผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะยกตัวขึ้นมาชูมือขึ้น หายใจออกค่ะเราจะชันเข่าขวานะเท้าขวาอยู่ข้างเข่าซ้ายค่ะมือซ้ายโอบเข่ามือขวาวางพื้นด้านหลังสะโพก หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกค่ะส่งแรงบิดดึงเข่าเข้ามาหาไหล่แล้วเปิดอกขวาไหล่ขวาไป ก่อนที่เราจะบิดนะคะเราจะต้องยืดหลังขึ้นก่อนเนาะเราจะไม่บิดทั้งทั้งที่หลังยังงอแบบนี้นะคะเพราะมันจะเป็นการบดหมอนรองกระดูกของเราให้เรายืดหลังยืดออกให้ยาวก่อน แล้วเราค่อยบิด หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆไปอีกนิดนึง กลับมาด้านหน้านะคะหายใจเข้าค่ะเหยียดขาออกไป หายใจออกงอเข่าซ้ายเข้ามาวางเท้าข้างเข่าแล้วแขนขวาโอบเข่าซ้ายหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกมือขวาดึงเข่าแล้วส่งแรงบิดไปทางซ้าย ตามองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หันศีรษะกลับมาด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกค่ะเราจะพับขาขวาเข้ามาคราวนี้เข่าขวาเราจะวางลงแบบนี้ เข่าซ้ายตั้งไว้นะคะเอาแขนขวาเข้ามาด้านในเข่าขวา มือขวามาประกบมือซ้ายพนมมือหายใจเข้า หายใจออกค่ะบิดตัวไปทางขวา หายใจเข้าหายใจออกค่ะคลายมือออกเหยียดแขนซ้ายออกไปเปิดแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย พยายามน้ำหนักให้ที่อยู่ที่กระดูกรองนั่งนะคะ ไม่ไม่หลังงอแบบนี้นะยืดหลังไว้ กลับมาตรงกลางค่ะพนมมือหายใจเข้า หายใจออกคลายนะคะสลับตั้งเข่าขวา วางเข่าซ้ายลงแบบนี้ แขนขวาอยู่ข้างในเข่าขวา ประกบฝ่ามือหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกค่ะปิดไปทางซ้าย หายใจเข้า หายใจออกค่ะคลายมือออกเหยียดแขนขวาออกไปเปิดแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย น้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งนะไม่เอ็นไปด้านหลัง กลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้านะเข่าทิ้งลงไปสองข้างเลยหายใจเข้าว่าแขนขึ้น ประกบฝ่ามือก็ได้ไม่ประกบก็ได้ หายใจออกค่ะ โน้มตัวไปด้านหน้าพับตัวไปด้านหน้า ยืดแนวหลังไว้ หลังตรงนี้ยืดให้มันตรงมากที่สุดไม่ใช้วิธี โก่งหลังแบบนี้นะยืดหลังไว้แล้วไปด้านหน้าให้ไกลที่สุดเท่าที่ไปได้ คืบมือไปคืบมือไปใครทำได้วางหน้าผากลง หรือเท่าที่ได้ไม่จำเป็นต้องวางนะคะยกไว้แบบนี้ได้ ใครวางได้วาง หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆลากมือกลับเข้ามา ผ่อนคลายรวบเข่าเข้ามานะคะหายใจเข้าวางมือด้านหลัง หายใจออกค่ะดึงเข่าเข้ามาหาหน้าผาก หายใจเข้าเหยียด หายใจออกงอเข่าขวามาหาหน้าผาก หายใจเข้า หายใจออกงอเข่าซ้าย หายใจเข้าเหยียดไปหายใจออกค่อยๆวางลง เบาๆนะคะ เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าเลย พับตัวไปด้านหน้าเดินสะโพกไปด้านหลัง ยกหลังขึ้นมาใหม่นะคะ ให้กระดูกรองนั่งติดพื้น หายใจเข้าค่ะ ยกสองแขนขึ้น หายใจออกค่ะ พับตัวลง ไปเท่าที่ได้ พอเริ่มตึงเข่าก็งอขึ้นมา ก็ปล่อยให้เขางอไป พยายามให้หน้าท้องติดหน้าขาไว้นะ งอได้มากเท่าที่ต้องการ โดยที่ให้หน้าท้องติดหน้าขานะ งอสูงได้นะ หน้าท้องติดหน้าขาจะช่วยได้มากนะคะ คือจะ มีประโยชน์จากการยืดมากกว่าการที่เราพยายามยืดขาตรง และตรงนี้มีช่องว่างเยอะ อันนี้จะไม่ความรู้สึกยืดจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ใครทำใครจับเท้าได้นะคะ เอามือซ้ายจับเท้าขวา ใครจับไม่ถึงนะคะ จับที่ ด้านข้างของขานะ ส่วนไหนก็ได้นะคะ ใครจับได้จับไปเท้า หายใจเข้าชูมือขวาขึ้นพร้อมกับยกขาขวาขึ้น หายใจออกค่ะ ลดตัวมาด้านหลัง วางข้อศอกขวาลง รับรู้ความรู้สึกนะคะ ว่ารู้สึกที่ตรงไหน หายใจออกผ่อนคลาย ยกตัวกลับขึ้นมา หายใจเข้า ชูมือขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆ วางขาลง ช้าๆ เปลี่ยนข้างมือขวาจับมือซ้ายนะคะ หายใจเข้าชูมือซ้ายยกขาซ้าย หายใจออกค่ะ ค่อยๆ เอนไปด้านหลัง ยกขาสูงขึ้น ลดลำตัวไปด้านหลัง วางข้อศอกลง พยายามยืดขาให้ตึงนะคะ ยืดขาให้ตึง จับเท้าไม่ถึง จับส่วนไหนก็ได้ที่จับถึงนะคะ เราจะรู้สึกยืดตึงที่เส้นข้างขานะคะ หรือเราเรียกว่า ไอ ที band นะ หายใจเข้าลึกออกยาว ค่อยๆยกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ลดขาวางลงนะ ใครทำได้เอามือซ้ายมาจับเท้าขวา นะ แขนจะไขว้กันไว้แบบนี้ ใครจับไม่ถึงก็ จับส่วนไหนก็ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ พับตัวลง จับเท้าได้จับเลย ผ่อนคลายหัวไหล่นะ หายใจเข้าค่ะ วาดสองแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือวางที่พื้นด้านหลังสะโพกเลย นิ้วมือชี้เข้าหาตัว แอนอก เปิดไหล่ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ กด เท้าลง เกร็งหน้าท้อง ยกสะโพกขึ้น เสร็จแล้วกดปลายเท้าลงหาพื้น กดลงหาพื้น ยกสะโพกขึ้นนะ เกร็งหน้าท้องนิดนึง ตาจะมองด้านบนก็ได้ หรือจะทิ้งไปด้านหลังก็ได้นะ เอาที่สบายแล้วก็ถนัด ค่อยๆลดสะโพกลง ผ่อนคลาย แกว่งขา ค่อยๆนะคะ นั่งค่อยขาสบายๆนะ มือวางบนที่หน้าขาสบายๆนะคะ หลับตาลงนิดนึงช้าๆเบาๆ สำรวจความรู้สึกของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าหลังจากที่เราฝึกเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึกหลังฝึกกับก่อนฝึกนั้นเรารู้สึกแตกต่างกันอย่างไร สำรวจลมหายใจ ลมหายใจของเราตอนนี้เป็นยังไงนะคะ หายใจแรงไหม ค่อยๆปรับลมหายใจนะคะ ให้ช้าลง ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ ช้าๆเบาๆ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก นามัสเต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะ นำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่เลยทำไมถึงซนนะ เมียว ซนวิ่งไม่หยุดเลย